คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายที่พ่นออกมาจากปากผมเอง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำใครที่รับไม่ได้ก็ปิดคลิปไปซะใครที่รับได้ก็นั่งแหกตาดูซะครับ อู้ Moon Piece อัปเดตว่ะวันนี้อัปเดตชาวไซยาเข้ามาว่ะฮู้งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะขอแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาเลยละกัน ไงน้องกูเองมาเลยด้วยกระเจียวเตี๋ยวเรืองแสงสุดหล่อเท่ วันนี้ผมจะมาสอนบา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 ขี้เกียจพูดว่าพวกมึงไปดูกันเองแล้วกัน อากาศแจ่มใสจังเลย เข้าเกมมาก็ ตีบอสใหม่เก็บรวบรวมกระเจียวมังกรให้ครบเจ็ดฟองแล้ววิ่งไปทำเผ่าที่เกาะทหารเรือนะครับผม เนี่ยว่าจะฟังดูมันง่ายแต่ต้องการมาลุ้นว่าไข่มังกรไม่จะออกซ้ำกันแม่งยิ่งลุ้นกว่าหวยอีกนะครับผมเผื่อทุกคนไม่รู้ไอ้เลขมังกรเนี่ยมันต้องห้ามซ้ำกันนะครับผมโอ้โห โคตรกระจอกเลยพลังอ่ะเก็บไข่มังกรครบเจ็ดฟองเรามาแลกที่นี่เลยชานาเมกตัวเขียวเหลือง เสร็จแล้วก็กลับไปเกาะบอสใหม่นะครับผมโอ้โหหมุนอย่างกับเบเบดโอ้เบกซัสพลัส
Pegasus Star Blast Attack!
นี่ไงเราก็มาเอาแลกที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับผมโอแค่นี้เราก็ได้พลังแล้วโคตรง่ายโอเคต่อไปก็เป็นการรีวิว skill กันเลยกด skill แรกจะเป็นการโยนบอลไข่หำกรลงไปนะครับกด skill สองจะเป็นการเหมือนยิงตอร์ปิโดพลังขึ้นเต่านะโอ้อย่างไทยอืมหลังจากที่ผมฟาร์มด้วยลูกความยากลำบากผมอยากจะบอกไม่กี่คำนะครับผมกับการแบบต้องเก็บไข่หำมังกรนะข่วย